โอ้โหซอยอารีนี่มีแต่ของอร่อยจริงๆค่ะ เป็นย่านที่มีของกินเยอะมาก แล้วก็คือเขาบอกว่าที่เนี่ยมีร้านลูกชิ้นปิ้งที่แบบว่าเป็นทีเด็ดของที่นี่เลยนะ โอ้โห นี่คือคนมุงอะไรกันคะทุกคนตอนนี้นี่คือแบบคือเขากินลูกชิ้นกันแต่เช้าเลยนะคะ คนเยอะมาก เยอะมากๆ นี่คือรอคิวกันอยู่เลย ย่างกันร้อนๆแบบนี้เลยอ่ะคุณป้าคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูขอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ป้าอะไร ลูกชิ้นปิ้ง The Sun อารีค่ะ จะมีหมู มีเอ็น มีเนื้อ มีเอ็น แล้วก็มีเต้าหู้ค่ะ แล้วมาจากโรงงานของญาติกันเองค่ะ เขาทำมานาน ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
เอาทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย ได้ค่ะได้ค่ะ
คือทุกอย่างน่ากินหมดเลยอะค่ะคุณป้าคุณป้าคะตั้งแต่เข้าร่วมโครงการ
ได้ค่ะ
จี เอส บี Street Food เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ขายดีขึ้นไหมคะ คือเห็นลูกค้าเยอะ คือปกติขายดีอยู่แล้ว ขายดีขึ้นอีกไหม
ขายดีเยอะขึ้นค่ะ ขายดีเยอะขึ้น ตั้งแต่มีป้ายรับรองให้นะคะ คือทำให้ผู้คนพบเห็น เอ่อ เชื่อถือมากขึ้น วันหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกร้อย ไม้ขึ้นไปค่ะ
ห้าหกร้อยไม้โอ้คุณป้าเห็นบอกว่าที่ร้านน้ำจิ้มนี่ก็คือเด็ดมากอันนี้
ค่ะ เป็นเด็ดค่ะ น้ำจิ้มเราจะเป็น น้ำจิ้มเราจะใช้สูตรมะขามของเราจะทำเองนะคะ เราจะ เอ่อ ปั่นของเราเองก็จะเป็น สาม รสค่ะ จะมีเปรี้ยว เค็ม เผ็ด หวาน สาม รสอยู่ในตัวเดียวกันค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องลองแล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะลองได้เลย
ขนาดนี้ก็คือเมื่อกี้สั่งไปแล้วเดี๋ยวนันนี่จะช่วยย่างด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้เชิญค่ะ
ได้ไหม
เอ่อ ป้าขอเอา
อ่าเอ็นเอ็นมีเสียงว่ามาค่ะเอ็นด้วยเอ็นด้วย
เดี๋ยวนะคะ
เอ็นเนื้อเอ็นหมูอันนี้ได้เลยใช่ไหมคะคุณป้า
ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะ เอา เอาอันนี้ปิ้งด้วยก็ได้ลูก
เอ็นลูกชิ้นเต็มเตาตลอดเลยค่ะ
ได้ค่ะ
และนี่คือความเป๊ะปังของร้านที่เข้าร่วมโครงการ จี เอส บี Street Food ของธนาคารออมสินนะคะ ปังแบบนี้เลยค่ะ นี่นี่ได้แล้วค่ะทุกคน คุณป้าเขาย่างให้ร้อนๆ แล้วก็ราดน้ำจิ้มมาให้ฉ่ำๆแบบนี้เลย โอ้โห ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มา น้ำจิ้มสามรสเหมือนที่คุณป้าบอกเลย เผ็ด หวาน เปรี้ยวนิด เข้ากันกับลูกชิ้นพอดีเลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นของคุณป้าเนื้อเขาจะแบบหนุบมากไออันนี้ลูกชิ้นหมู นี่ไง หมูแน่น อันนี้ก็เนื้อล้วนๆ แล้วแป้งน้อยค่ะ จะหมูจะเต้าหู้ เอ็นคือมันจะให้ความแตกต่างกันที่ชัดเจนมาก แต่ชอบตรง texture เขาดี ใครที่ชอบแบบกรุบๆ ต้องสั่งเป็นเอ็น เอ็นหมู เอ็นเนื้อ อืม มันหิวอ่ะ แล้วก็นี่ค่ะปีกคือไม้ละสิบบาทเท่านั้นค่ะทุกคน
ค่ะ
นี่จ้าให้เลือกแบบนี้เลย
เรียนเชิญนะคะ อยู่ซอยอารี เอ่อ พหลโยธินซอยเจ็ดนะคะ จะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ เอ่อ จะหยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ มาทานกันเยอะๆนะคะ ปิ้งกันร้อนๆเลยค่ะ เปรี้ยวปากวิดวิว